ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มา Update ข่าวสาร กันเช่นเคยนะครับ ประจำวันที่ 16 วันแห่งการลุ้นของทุกคนนะครับ ว่าวันนี้ใครจะโชคดีบ้าง ถ้าใครยังเล่นหวยกันอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา Update ข่าวสารกันเลย Shiba อินุครับผมแซงหน้า PEPE กับบิตคอยไปแล้วในการค้นหา ที่ เยอะที่สุดใน LunarCrush นะครับ ติด top ไปแล้วนะครับ ก็ LunarCrush นะครับเป็นแพลตฟอร์มนะครับข่าวสารสังคม เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ แพลตฟอร์มข่าวกรองสังคมที่โดดเด่นเพิ่งเปิดตัวไปการค้นหายอดนิยม 10 อันดับแรกในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา รายงานนำเสนอหัวข้อที่ร้อนแรงที่สุดดึงดูดความสนใจต่อชุมชนออนไลน์ Shiba อินุนะครับพังงาดขึ้นมาและครองตำแหน่งสูงสุดเหนือ PEPE บิตคอย และรักษาตำแหน่งที่ 2 และ PEPE นะครับ ตัว PEPE เองก็รักษาตำแหน่งอันดับที่ 2 ไปรองมาก็เป็นบิตคอยนะครับ ก็ถือว่าเป็น น้องใหม่ไฟแรงที่เพิ่ง list บน LunarCrush นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับสาวก ชาว Shiba อินุทุกคนนะครับว่า เราสังเกตได้ว่ามีคนสนใจเป็นจำนวนมากที่จะ เข้าถึงน้อง Shiba อินุนะครับ ก็หวังว่า Shiba อินุจะพุ่ง to the moon ในเร็วๆวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นข่าวสารจากคริปโต The Crypto Basic เช่นเคยครับผม ชุมชน Shiba อินุนะครับทำการ ทวิตหาหรือว่าติดต่อ CEO คนใหม่นะครับ ของ Twitter นะครับ คุณลินดานะครับ โดยแสดงความเต็มใจที่จะช่วยเหลือในการรวบรวมโทเค็น SHIB เข้าแพลตฟอร์มนะครับ ก็คิดง่ายๆก็คือให้เขาสนับสนุนเรื่องชิบะนั่นแหละ เพื่อจะได้ ทำให้น้องชิบะมีความ ยังไงอะ popular นี่มีความ นิยมมากขึ้นนะครับ เนื่องจากขนาด CEO ของ Twitter ยังสนใจในเรื่องชิบะเลย แล้วคนเราๆอย่างพวกเราเนี่ย จะไม่ให้ความสนใจกับน้องชิบะก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญอีกหนึ่งบุคคลนะครับ เกี่ยวกับ วงการสื่อเนาะอย่างเช่นว่าเจ้าของ CEO นะครับ ก็ของคุณ เล็กหน้านะครับ เล็กหน้าชิปนะครับ ได้แชร์ Twitter ของคุณลินดานะครับ ก็เขาได้เห็นแล้วนะครับว่าเราต้องการที่จะ ให้สนับสนุนน้อง Shiba Inu นะครับ ก็ติดตามกันต่อไปครับว่าวงการนี้จะเป็นยังไงบ้าง และ CEO คนนี้เขาให้ความสนใจกับเหรียญคริปโตมีมมากน้อยเพียงใดนะครับ และก็เรื่องราวเกี่ยวกับโลกคริปโตบล็อกเชนต่างๆ มากน้อยเพียงใดครับผม ต่อมาครับจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือน้อง Shiba ได้ทำการเผาด้วย 3 billion นะครับของ Shiba ในครั้งเดียว ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับของสัปดาห์นี้นะครับ ธุรกรรมการ burn ล่าสุดนะครับทำให้การ burn สะสมของบิตนะครับเบสขออภัยนะครับถ้าอ่านชื่อผิดนะครับเบสโทเค็นอยู่ที่ 6.7 พันล้าน Shiba Inu ในเวลาเพียงแค่ 2 สัปดาห์ ซึ่งเบสนะครับซึ่งเป็นโครงการที่เพิ่งเปิดตัวภายในชุมชน Shiba Inu ได้เผาผ่านโทเค็น Shiba Inu ไปกว่า 3,000 ล้านรายการในธุรกรรมเดียว เพิ่มอัตราการเผาภายในการเผาใน 24 ชั่วโมงนี้เป็นจำนวน 23,420% โอ้โห การเผาครั้งนี้ถือว่าเป็นการเผาที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีในสัปดาห์นี้ของน้องหมา Shiba Inu นะครับ หวังว่าเหรียญของน้องหมา Shiba Inu นั้นจะพุ่ง to the moon ภายในเร็ววันนี้นะครับ และสิ้นเดือนนี้น่าจะเห็นตัวเลขที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับ ท่านใดที่สนใจน้องหมา Shiba Inu ก็สามารถเข้าไปดูติดตามข่าวสารได้ทั้ง YouTube ช่องของผมเอง WiSCARE หรือว่าเข้าไปดูในที่ Twitter ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะครับ เป็นอัปเดตเล็กๆนะครับ แต่ก็ไม่เล็กนะ เรื่องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย คือ Exchange ยอดนิยมของคนไทยนะครับ Bitkub นะครับ ล่าสุดได้ทำการหยุดการให้บริการเนาะการฝากและถอนเหรียญกาล่านะครับ ในเวอร์ชันแรกไปเมื่อคืนนี้ เช้าวันนี้ครับได้ทำการเปิดตัวการใช้งานของเหรียญกาล่าเวอร์ชัน1นะครับ กลับมาใช้งานได้แล้วตามปกตินะครับ แล้วก็รอติดตามอีกทีครับว่าเหรียญกาล่าเวอร์ชัน2 นี้จะเปิดตัวมาในราคาที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเขายังไม่มีการประกาศนะครับว่าช่วงระยะเวลาที่จะออกเหรียญตัว Shiba ไม่ใช่ขออภัยกาล่าเกมนะเวอร์ชัน2นะจะมาเมื่อไหร่นะครับ และมูลค่าจะ to the moon เลยหรือไม่นะครับ คนที่ถือกาล่า1ไว้ แล้วก็ผ่านการ snapshot ของ Exchange Bitkub นะครับเมื่อคืนนะครับ เราก็จะได้เหรียญกาล่าเวอร์ชัน2 ตามจำนวนที่เรามีของเหรียญกาล่าเวอร์ชัน1เลยทีเดียวนะครับ ก็หวังว่าคงเป็นข่าวดีสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสาวกกาล่านะครับ เดี๋ยวก็ขออัปเดตข่าวสารข้อมูลเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คำเตือนครับผมคลิปนี้หรือไลฟ์นี้นะครับ ไม่ได้แนะนำในการลงทุนนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาให้ดีก่อนครับ